ของเล่นเกลื่อนแบบนี้ใครจะเก็บ เก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแม่จะทิ้งให้หมดเลย
วันนี้มาชวนคุยเรื่องวิธีการมองลูกค่ะ เรามองลูกด้วยวิธีไหน อยากแก้ไข หรือว่าอยากเข้าใจ เรามาดูกันถึงสองคำนี้นะคะ คำว่ามองลูกด้วยความอยากเข้าใจเนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากความรู้สึกอยากรู้ มี curiosity มีความอยากรู้จักในตัวลูกนะคะ ในขณะที่อยากแก้ไขก็คืออยากเข้าไปแบบ จัดกระทำเลยอ่าเห็นพฤติกรรมที่ไม่เข้าท่าเข้าทางแล้วอืมอยากจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ทันทีนะคะ มันก็จะสะท้อนรูปแบบการเลี้ยงดูว่าเราเป็นพ่อแม่แบบที่ responsive parenting คือตอบสนอง ตอบสนองทันทีเลย หรือเป็นแบบ mindful parenting คือมีสตินิ่งได้ มองสถานการณ์และอยากทำความเข้าใจลูก เอาแบบอยากแก้ก่อนเนาะ เพราะว่าครูลี่มาพูดเรื่องนี้เคยเป็นไหม เป็นครูก็เป็นครูแนวอยากแก้ไขก็มีก็เป็นเหมือนกันนะคะ จริงๆคิดว่าเป็นคนส่วนใหญ่ ในโลกใบนี้แหละที่เราเป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ดูแล ฟูมฟักสร้างให้เด็กเติบโตใช่ไหมคะ เราก็อยากให้เขาเป็นไปแนวทางที่ดีอะเนาะ แล้วอยากรีบเข้าไปแก้ แนวทางแบบอยากแก้นะ แบบ fixing mode นะคะ เป็นยังไง ก็คือ โอ๊ย ดื้ออีกแล้ว ไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องกระนาบ ต้องทำให้เปลี่ยน เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องหาวิธีให้ให้ตั้งใจเรียนให้ได้นะคะ หรือถ้าโวยวาย ก็จะต้องหยุดห้าม หยุดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือแบบที่อยากเข้าไปแก้ไข พอเป็นแบบนี้สมองเราจะเป็นโหมดแบบคิดแก้ปัญหาเนาะ โดยที่ยังไม่ได้มองเจ้าตัวตัวเด็กที่เราดูแลอยู่ อยากจะมุ่งเข้าไปสั่งไปสอนนะคะ ซึ่งหลายครั้งอ่ะ เมื่อครั้งเราเป็นเด็กเราโดนโหมดนี้เยอะแหละ ตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ เราโดนผู้ใหญ่เป็นโหมดที่จะเข้ามาแก้ไขเราเยอะ และหลายครั้งที่มันไม่ตรงกับที่ท่านเป็นใช่ไหมล่ะ ครูลี่ก็เป็นเด็กคนนั้นมาก่อนนะ เพราะว่าธรรมชาติแล้วเป็นเด็กดี แต่ว่าอยู่ๆอ่ะครูตรวจการบ้านแล้วครูก็ตีเรา โดยที่ไม่ถามเราสักคำเลย ประเด็นคือครูจะสแต็กตั้งการบ้านเป็นกองๆใช่ไหมคะ แล้วก็ตรวจแล้วก็เปิดหน้าปกมา ปรากฏว่าครูตรวจของเพื่อน แต่เราอ่ะซ้อนท้ายซ้อนข้างล่างสมุดของเพื่อน เปิดหน้าปกมาเป็นชื่อเราไง แต่ว่างานนั้นมันไม่ใช่ของเรา เราเห็นอยู่ว่าเป็นลายมือเพื่อน แล้วก็ไม่ฟัง แล้วก็ตีเรา หาว่าเราทำงานช่วยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอชี้แจงอีกคุณครูก็ตีซ้ำว่าตีคืน งงมากดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยโดนตีไปสองทีนะ เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วแหละ เราก็อยากให้คนเข้าใจนะคะ พอมาถึงโหมดที่อยากรู้จัก อยากเข้าใจที่แน่ๆแหละมันจะช้าค่ะ มันจะไม่ได้อย่างใจเราค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้เข้าใจเขาจริงๆอ่ะเราก็จะได้ได้เข้าใจเหตุผลน่ะเนาะหลักการในการตั้งคำถามก็คืออะไรมันทำให้หนูทำแบบนี้ ยกตัวอย่างเลยเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นตอนทำค่ายที่ผ่านมานะคะ เอ่อ อันเนี้ยไม่ได้เกิดกับครูลี่แต่เกิดกับพี่เฉาก๊วยนะคะ พี่เฉาก๊วยเป็นผู้ช่วยอยู่ในทีม ก็น้องอ่ะเอาของไปโยนออกนอกระเบียงค่ะ ลงไปข้างล่างเนาะ ซึ่งมันก็ซุ่มเสี่ยงที่จะไปโดนศีรษะผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาข้างล่าง แล้วก็ของก็จะกลายเป็นแบบสิ่งสกปรกทำบ้านเมืองเลอะเทอะอะไรแบบนี้เนาะ ข้อแรกแหละก็ต้องหยุดพฤติกรรมนั้นก่อนแหละ อ่ะหยุดก่อน แล้วมาคุยกันซิว่าอะไรทำไมหนูถึงโยนของออกไปที่ระเบียง ก็กลับได้คำตอบว่าหนูอยากให้อาหารนก ใจอ่ะไม่ได้ว่าเป็นไปในทางไม่ดีใช่ไหมคะเด็กอ่ะ หนูอยากให้อาหารนก เพราะเป็นอย่างเงี้ยเราก็โกรธไม่ลงแล้วนะ แค่เราถามหาเหตุผลที่มาก่อน ทำความเข้าใจกับเขาก่อน ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ไม่ใช่คำถามปลายปิด คำถามปลายเปิดคือ อะไรทำให้หนูโยนของลงไปล่ะลูก เพราะอะไรเหรอ ดีกว่าแบบรู้หรือไม่รู้ว่าจะโดนหัวคนข้างล่าง รู้หรือไม่รู้ คำถามปลายปิดอะแล้วมันมันไม่ตรงกับสิ่งที่เด็กคิดอยู่ในใจอยู่ในหัวเขา เชิญชวนนะคะว่าให้ในฐานะผู้ใหญ่ที่ดูแลเขาเนี่ย เราอยากสอนเรื่องพฤติกรรมกับเขาเนี่ย อย่างน้อยอ่ะเราต้องใช้ time in ใช้เวลาร่วมกันกับเขาพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจเหตุผลที่มาของพฤติกรรมก่อน แล้วส่วนใหญ่เวลาที่ครูลี่ time in กับเด็กๆนะ แล้วพอเราไปเจอเหตุผลที่เขาทำพฤติกรรมสิ่งที่เราเรียกว่าดื้ออะมักจะมีเหตุผลที่ make sense ด้วยนะคะ เช่นอยากให้ผู้ใหญ่สนใจเขา อยากจะได้ของนี้มาเล่น เพราะว่าก่อนหน้านี้รอนานแล้วแต่เราไม่เห็น ก็จะทำให้ท่านเข้าใจลูกๆหลานๆของท่านมากขึ้นนะ ไม่ใช่แค่เด็กที่เจ็บปวดนะ ที่เราไปเข้มไปกระหน่ำนะคะ พอเรามารู้ตัวอีกทีเราก็เจ็บปวดเหมือนกันแหละ คุณครูคุณแม่คุณพ่อที่เคยทำโทษลูกๆ แล้วก็มานั่งร้องไห้ตอนที่ลูกหลับ ก็ไม่อยากให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเนาะ เริ่มจากทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยแหละ ครูลี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ได้เพอร์เฟกต์นะที่มานั่งคุยเนี่ย ก็เรียนรู้จากเด็กๆทุกวันเหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ